โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ เสนอ Health Secretary เลขาสุขภาพ by Samitivej ศรีราชา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการ Health Secretary เลขาสุขภาพโดยโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาค่ะ วันนี้รายการของเรานะคะจะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา ไปดูกันสิคะว่าศูนย์ทันตกรรมนี้จะสร้างความมั่นใจในเรื่องสุขภาพปากและฟันให้กับท่านผู้ชมได้อย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันค่ะ
ทุกความเชี่ยวชาญคือมาตรฐานเดียวกัน โรงพยาบาล Samitivej พร้อมดูแลคุณและคนในครอบครัว ด้วยแพทย์เฉพาะทางและการบริการที่เอาใจใส่ Samitivej สุขุมวิท ศรีนครินทร์ และศรีราชา มาตรฐาน Samitivej มาตรฐานหนึ่งเดียวที่ให้คุณวางใจ ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ Samitivej ศรีราชา วัน Samitivej Three Location
ช่วง Health Talk by Samitivej ศรีราชา
ท่านผู้ชมคะตอนนี้แอนอยู่กับคุณหมออรวรรณกุลเกลี้ยงค่ะทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประจำศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณหมอจะเป็นตัวแทนของศูนย์นะคะ เล่าเกี่ยวกับการให้บริการของศูนย์ทันตกรรมว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะภาพรวมของเรา
ค่ะ ก็แผนกทันตกรรมของ Samitivej ศรีราชานะคะก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพช่องปากของคนไข้ในทุกๆด้านเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้การบริการอะไรบ้างคะคุณหมอยกตัวอย่างเช่น
ก็ เอ่อเราให้บริการตั้งแต่พื้นฐานจนถึงกระทั่งที่ทันสมัยที่สุดนะปัจจุบันนี้ที่มีนวัตกรรมของทันตกรรมเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะการดูแลขั้นพื้นฐานเนี่ยก็คือการตรวจสุขภาพช่องปากดูแลช่องปากโดยทั่วๆไป
ค่ะ
แล้วก็ให้การบริการทันตกรรมทั่วไปอุดฟันถอนฟันขูดหินปูนนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ให้บริการในเรื่องของการผ่าตัดในช่องปาก
อืม
ผ่าตัดฟันคุดนะคะฟันฝัง
ค่ะ
แล้วก็ทางด้านทันตกรรมสวยงามทันตกรรมตกแต่ง
เอ่อทันตกรรมสวยงามได้แก่อะไรบ้างคะ
ทันตกรรมสวยงามเนี่ยก็ได้แก่การทำให้ฟันมีความสวยงามนะคะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุที่ที่ไม่ใช้โลหะเลย
อืม
เช่นเป็นเป็น
อ๋อค่ะ
porcelain all all ceramic ไม่มีโลหะเลยก็มาใช้ในเรื่องของทันตกรรมสวยงาม การทำ veneering แก้ไขในเรื่องของการเรียงตัวของฟันหรือว่าสีของฟันที่ผิดปกตินะคะ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องทันตกรรมสวยงาม แล้วก็การฟอกสีฟันให้ขาว
ค่ะ
โดยมีเลเซอร์เป็นตัวกระตุ้นให้ทำให้ฟันขาวโดยที่ไม่มีอาการเสียวฟันค่ะ
ค่ะคุณหมออรวรรณนะคะมีความเชี่ยวชาญโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของการทำรากฟันเทียมค่ะ
ค่ะ
อธิบายสั้นๆค่ะว่าอธิบายสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวอีกในระยะเวลาต่อไปนะคะเราจะมีการสัมภาษณ์คุณหมอนะคะในเชิงลึกเกี่ยวกับขั้นตอนของการทำรากฟันเทียมเพราะฉะนั้นการทำรากฟันเทียมเนี่ยจะเกิดขึ้นกับ
ค่ะ
อ่าลูกค้าของเราที่มาในกรณีใดบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ ลูกค้าที่ต้องการใส่รากฟันเทียมนะคะก็จะเป็น ลูกค้าที่ฟันธรรมชาติสูญเสียฟันธรรมชาติไป
อ๋อค่ะ
นะคะหรือว่าจะเป็นคนไข้ที่ ผ่านการใส่ฟันแบบถอดได้
อืม
มาแล้วแล้วก็ไม่มีความสุขกับการใส่ฟันถอดได้ต้องการเปลี่ยน
อ๋อ
นะคะหรือว่าใส่ฟันสะพานฟันติดแน่นแล้วสะพานฟันติดแน่นนั้นเกิดเสียหายไม่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วก็จะต้องใช้รากฟันเทียม
ค่ะ เขาเขาบอกว่าพอใส่รากฟันเทียมไปแล้วเนี่ยจะเหมือนกับการที่เรามีฟันแท้ๆฟันจริงของเรา
ใช่ค่ะณปัจจุบันนี้รากฟันเทียมเป็น เป็นการทดแทนฟันธรรมชาติได้ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดแล้วก็สูญเสียน้อยที่สุดเพราะว่ามันไม่ต้องกรอฟันธรรมชาติข้างๆซึ่งตัวหมอเองถือว่าการกรอฟันข้างๆเนี่ยเป็นการสูญเสียที่ไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้อีกแล้วเป็นการสูญเสียที่ที่ที่มากที่สุดของทางด้านทันตกรรม
ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้นผู้ชมนะคะได้ทราบแล้วว่าการให้บริการของศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาล Samitivej Sriracha มีการบริการทั่วไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะมารับการรักษาในเรื่องของการทำรากฟันเทียมก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตลอดจนให้คำปรึกษาโดยคุณหมออรวรรณกุลเกลี้ยงนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
รางวัลคุณภาพที่สุดแห่งความภูมิใจจากโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา ประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานคุณภาพโรงพยาบาลระดับสากล เจ ซี ไอ Joint Commission International Accreditation ประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานคุณภาพโรงพยาบาล เอช เอ Hospital Accreditation รางวัล พี เอ็ม Award สองพันเก้า Prime Minister's Export Award รางวัลประกาศเกียรติคุณประเภทธุรกิจบริการส่งออกดีเด่น ประเภทธุรกิจบริการรักษาพยาบาล รางวัล เอช เอ็ม เอ Award สองพันเก้า ประเภทแคมเปญการตลาดโปรโมชั่นและประชาสัมพันธ์ดีเด่นประจำภูมิภาคเอเชีย โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา มาตรฐานคุณภาพระดับโลกแห่งแรกในภาคตะวันออก
ช่วง Health Care by Samitivej Sriracha
สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งแล้วนะคะในช่วง
สวัสดีค่ะ
Health Care ค่ะ โดยคุณหมอแคทริยาค่ะ แล้วก็หมอธรรมิกานะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอแคทริยาคะผู้ป่วยที่มารับบริการที่สถาบันความงามเนี่ยส่วนใหญ่มาปรึกษาเรื่องอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ อืม ส่วนใหญ่คนที่มาที่ศูนย์ของเราเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีริ้วรอยมาแล้วเนี่ยก็จะถามหมอว่าคุณหมอคะแล้วจะรักษากันยังไงดี
ค่ะ
คนไข้ที่มาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ ริ้วรอยเนี่ยจะรักษายังไง หมอก็ขอแบ่งเป็นสองอย่างละกันนะคะ ก็คือว่าการการใช้ยานะคะ การใช้ยาหรือว่าการใช้ครีมต่างๆนะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือการทำทรีทเมนต์นะคะ
ค่ะ
การใช้ยาเนี่ยยากลุ่มที่หมอจะเลือกใช้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของวิตามิน เอ นะคะหรือว่า
ค่ะ
สาร ยาในกลุ่มที่มีสารเกี่ยวกับ สารต้านอนุมูลอิสระหรือว่าพวก antioxidant นะคะก็เป็นพวกกลุ่มวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E บ้างนะคะ
อืมแล้วโบท็อกซ์จะช่วยได้ไหมคะ
โบท็อกเนี่ยก็จะ ช่วยได้เยอะเลยอะค่ะแต่ว่าจะจะอยู่ในกลุ่มการทรีทเมนต์นะคะ
อืมค่ะ
โบท็อกเนี่ยคืออะไรบางคนอาจจะตั้งคำถามมาว่า คุณหมอคะใช้แล้วเนี่ยจะมีโทษอะไรหรือเปล่านะคะ
ใช่เพราะฟังดูน่ากลัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะไม่ต้องกลัวเลยนะคะโบท็อกซ์เนี่ยก็เป็นสารโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะซึ่งหมอจะเป็นผู้ฉีดที่กล้ามเนื้อมัดที่
ค่ะ
คิดว่าทำให้เกิดริ้วรอยนะคะเพื่อคลายกล้ามเนื้อตรงนั้นออกแล้วก็จะทำให้ริ้วรอยเราเนี่ยน้อยลงนะคะ
อืม
นอกจากโบท็อกซ์แล้วเนี่ยนะคะคุณหมอธรรมิกา
อืม ค่ะ
ยังมี การทำทรีทเมนต์อย่างอื่นอย่างเช่นการทำ baby face คุณหมอเคยได้ยินบ้างใช่ไหมคะค่ะตรงนี้เนี่ยก็จะช่วย
เคยค่ะ
คนที่มีริ้วรอยตื้นๆได้ดีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆเนี่ยอาจจะมาปรึกษาในเรื่องการยกกระชับหน้าหรือว่าทำเลเซอร์นะคะการทำเลเซอร์เนี่ยที่สถาบันของเราเนี่ยก็จะมีพวก
อืมค่ะ
พวก อาร์ เอฟ เลเซอร์นะคะซึ่งจะช่วยยกกระชับได้ดีนะคะ
ค่ะ
อันสุดท้ายสุดเนี่ย ถ้าเกิดว่า ทุกอย่างการรักษาทุกอย่างแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้ผลนะคะ
ค่ะ
เราอาจจะเปลี่ยนมาเป็นวิธีการยกผ่าตัดนะคะเป็นผ่าตัดนะคะซึ่งศูนย์ของเราเนี่ยก็จะมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมพลาสติกนะคะซึ่งจะให้การดูแลเกี่ยวกับการการผ่าตัด
ค่ะ
เพื่อยกกระชับใบหน้าค่ะ
อืมซึ่งการรักษาก็มีหลากหลายวิธีให้เลือกตั้งแต่น้อยจนกระทั่งถึงเป็นมากๆค่ะก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกวิธีที่เหมาะสมนะคะกับคุณผู้ชมได้นะคะหรือว่าจะมาปรึกษากับทางสถาบันความงามก่อนก็ได้
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะและสำหรับผู้ใดนะคะที่ต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามนะคะก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะในช่วง Health Care ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้ชีวิตที่มีค่าของคุณอยู่ในความดูแลของเรา ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน Samitivej ศรีราชา อี เอ็ม เอส and Trauma Center พร้อมดูแลคุณจากอุบัติเหตุทุกสถานการณ์ รวดเร็ว ฉับไว ปลอดภัย ด้วยทีมแพทย์เฉพาะทาง พร้อมอุปกรณ์การแพทย์ที่ครบครันได้มาตรฐาน เคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้ทันที ด้วยรถพยาบาลระบบ จี พี เอส จึงไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญ เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ ศูนย์อุบัติเหตุและฉุกเฉิน Samitivej ศรีราชา บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทร ศูนย์ สาม แปด สาม สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
วันนี้ปัญหาเรื่องกระดูกและข้อของคุณจะหมดไป Bone and Joint Center ศูนย์รักษากระดูกและข้อ Samitivej ศรีราชา มาตรฐานคุณภาพระดับสากล ตอบทุกโจทย์ทุกการรักษากระดูกและข้อ โดยแพทย์ทีมผู้เชี่ยวชาญ และเครื่องมือการรักษาที่ครบครันทันสมัย จากศูนย์การดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุทางด้านกระดูกและข้อ ศูนย์ผ่าตัดข้อเข่าเทียม ข้อสะโพกเทียม และกระดูกสันหลัง ศูนย์การรักษาด้วยการส่องกล้องข้อเข่าและข้อไหล่ ศูนย์การรักษาอุบัติเหตุทางมือและอุบัติเหตุจากการทำงาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูและเวชศาสตร์การกีฬา เพราะชีวิตผิดพลาดไม่ได้ ศูนย์รักษากระดูกและข้อ โรงพยาบาล Samitivej ศรีราชา ไขทุกข้อเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สอบถามโทร ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
ช่วง Health Sport by Samitivej ศรีราชา
สวัสดีครับ พบกับผมและน้องตูนครับในช่วง Health Sport ครับสำหรับท่าออกกำลังกายวันนี้นะครับจะเป็นท่าออกกำลังกายสำหรับกล้ามเนื้อหลังนะครับและกล้ามเนื้อต้นคอนะครับเป็นการกระตุ้นให้สำหรับผู้ที่มีหลังค่อมนะครับทำทำงานกับคอมทั้งวันเนี่ยเกิด กระดูกสันหลังตรงขึ้นนะครับเป็นการกระตุ้นให้กระดูกสันหลังตรงขึ้นนะครับและเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังด้วยนะครับเราจะเริ่มจากท่านอนคว่ำครับน้องตูนลงไปนอนคว่ำนะครับ เอาละครับจัดท่านอนคว่ำนะครับขาสองข้างครับเหยียดออกตรงนะครับเหยียดออกตรงนะครับจัด ไหล่กับข้อศอกให้อยู่ตรงกันครับ อ่านะครับมือสองข้างวางหน้ากับพื้นไปครับจัดศีรษะนะครับให้อยู่แนวแนวเดียวกับกระดูกสันหลังนะครับเสร็จแล้วครับ ยกหน้าท้องขึ้นมาครับเกร็งยกขึ้นมาอย่าให้ติดพื้นนะครับให้สามารถมือลอดได้เก่งมากครับเสร็จแล้วครับขาสองข้างครับยกขึ้นมาเล็กน้อยอ่าสำหรับคนที่ไหล่ตกครับดึงไหล่ขึ้นมาดึงไหล่มายืดให้ตรงใช่ครับนี่คือท่าเตรียมนะครับหน้าท้องเกร็งเขมวไว้ครับ เอาละครับหายใจเข้าครับหันหน้าไปทางซ้าย โดยที่ให้ไหล่นิ่งไว้หน้าท้องเกร็งเขมวหายใจออกครับกลับมาตรงกลาง ดีครับหายใจเข้าครับหันทางขวา หายใจออกครับกลับไปตรงกลางหน้าท้องเขมวไว้หายใจเข้าครับซ้าย หายใจออกกลับมาต้องให้ไหล่นิ่งแบบนี้ครับนิ่งแบบน้องตูนดีมากหายใจเข้าครับมาทางขวา หายใจออกกลับไปตรงกลางช้าๆนะครับครั้งสุดท้ายครับหายใจเข้าครับซ้าย หายใจออกครับกลับมาตรงกลางหน้าท้องยังเขมวอยู่นะครับขายกไว้และครั้งสุดท้ายครับหายใจเข้าครับมาทางขวา หายใจออกครับกลับไปตรงกลางดีครับค้างไว้นะครับหายใจเข้า หายใจออกครับค่อยๆวางตัวลงครับ ประสานมือที่ศีรษะครับ นะครับหลังจากออกกำลังกายกล้ามเนื้อหลังแล้วให้ส่ายหลังเบาๆครับเพื่อคลายกล้ามเนื้อหลัง เอาละครับ นะครับท่านี้นะครับ สำหรับคนที่มีการปวดหลังก็สามารถจะช่วยได้ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับหรือต้องการปรึกษาเกี่ยวกับการออกกำลังกายสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาสำหรับวันนี้ผมและน้องตูนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเท่าๆกันแต่ว่าบางครั้งนะคะ เราอาจจะละเลยแล้วก็หลงลืมในเรื่องของการออกกำลังกายและการดูแลรักษาสุขภาพ ถ้าท่านผู้ชมมีเวลานะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพที่ดีค่ะ ให้เวลากับตัวเองรักษาสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็รับประทานอาหารที่ดีๆมีประโยชน์นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาล Samitivej ศรีราชาค่ะ กลับมาพบกับรายการของเราได้ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แสดง ว่าสุขสมบูรณ์
กินเยอะไปเปล่า
ได้วิ่งสักหน่อย ให้เหงื่อมันย้อยต้นคอ บิดตัวอีกหน่อย ให้เส้นสายยืดก็